สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บวันนี้ครับอยู่พวกเรา HFTV นะครับวันนี้พวกเราทีมพวกเราจะมาเปิด skin ตัวนี้
ใช่ผมต้องได้มันไม่ได้
หายไปนาน การเปิดกล่องเราที่แล้วเปิด
ใช่ครับ
4,000
เชื่อไหมว่าเวลาเราอยากได้อะไรเราต้องบอกว่าเราไม่ต้องเรียกแล
ไม่ได้ กูไม่อยากได้อย่ามานะอย่ามา
เอ
อย่ามา
ออย่ามา
อย่ามาลงเลอย่ามากูไม่อยากได้
เออ
ไม่เอา
ไม่เอาเอามาทำไม
เอาแค่ skin
เอามาทำไมเห็น
เออ
นี่ไงสกีฝรั่ง
ไหมล่ะเอามาทำไม นี่ไงเอามาทำไม
กูเริ่มไม่อยากได้ skin แล้ว อันนี้เฟิร์สนี่เอกนะครับผมนี่เอกตัดต่อไอ้นี่ support VR ตำแหน่งแบบทำ VR ตารางทุกอย่างวันนี้ครับรอบที่แล้วมีการตอบรับดีมากคนบอกให้เปิดอีกกดไลค์ไปแบบพันหมื่นหนึ่งแม่ง
ถล่มทลาย
คนแม่งกดเยอะมากไม่เชื่อดูนะครับดูวิวนะครับกับยอดกดไลค์เนี่ยเยอะมากนะครับตรงนี้เราก็เลยกลับมาทำคลิปที่2 เว้ย
กดไลค์ได้เลย กลับมาทำคลิปที่ 2เพื่อเปิดแล้วเราอยากได้ตัวนี้อยู่แล้วด้วย
อยากได้ลิงอยากได้ลิงอยากได้ลิงครับ
มันเท่มากเลย โคตรเท่
โคตรเท่
แม่งเอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อยากได้เว้ย
ใจเย็น
อยากได้
ถามกูก่อนไหมว่ากูอยากได้หรือเปล่า
หลุดเฟลหลุดเฟล
กูเล่นลิงไงกูเล่นลิง
กูไม่ได้เล่นไง
มา
กูไม่มี
วันนี้เราจะหาคริสตัลสีแดงครับผมแต่การเปิดเนี่ยคือใช้ไอเนี่ยหนึ่งกลมๆสีฟ้าเนี่ยนะครับมันเท่ากับ15
ครับผม
บาท
ใช่ครับมันเท่าไหร่นะ 30ใบปะ
15 บาท
30เพชร
ใช่ปะ30เพชรเอ้ยมันเป็นเพชรเหรอ
คูปอง
30 คูปอง
คุณปองอ่ะดูนี้ตรงนี้
30คูปอง
คือแรกวันนี้เราจะแรกๆเราจะเปิด 5,000 ครับแต่เราเอาเงินไปซื้อฮีโร่ใหม่หมดแล้วนี่
หมดตัวเลยทีเดียว
ซื้อฮีโร่ใหม่ลงเห็นไหมผมซื้อฮีโร่แพนด้าเนี่ยแบบหมดตัวแล้วครับหมดตัวแล้วอ่ะ เราดูราคานี้กันนี่คือลูกแก้วอันนี้ที่เราจะต้องซื้อนี่คือลูกแก้วนี้ครับ
แล้วเราก็จะเปย์มันหมด
30 คูปอง
เพื่อลิงตัวเดียว
เพื่อลิงตัวเดียว
มังกี้มึงดูนะกูจะเปย์มึงหมดตอนนี้
เรากดเลยไหมหรือว่าจะกด
แต่เดี๋ยวไอดีโบไม่ใช่ไอดีมึง
เอาละไม่รู้ถ้าพี่โบทได้กูจะเล่นดีโบท
เอาเราจะกดซื้อที่
อย่างนี้ก็ได้นะ
เราจะกดดูครับผมมีหมดแล้วครับดูในวงกลมนะครับผมมีอยู่แล้ว
มีอยู่ มันขึ้นบอกเลย
มีอยู่คือไม่รู้เปิดไปมันก็เหมือนแบบกูเท่าทุนเหมือนแบบกูขาดทุนอ่ะ
แบบขาดทุนด้วย แบบ
ฉะนั้นไม่เปิดครับผมเลิกจบคลิปครับผม
เอา
30 ลูกเท่ากับ
กี่บาทวะ
ได้กี่ลูกได้100 ลูกแบ่งกันเท่าไหร่ดี
คนละ10นะพี่
คนละ10 10 10 10ไป10 10ไป
10ไปเลย
โอเคจัดไปครับผม เราจะซื้อแบบทั้งหมดมัน105
แก้ว
อัน 150 ป่ะหรือว่ามันถูกกว่าวะ
มัน5อันถูกกว่า
ถูกกว่าป่ะ
ว่าหรือเท่าทุนวะ
เท่าทุน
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 กดซื้อไปเลยพี่กดซื้อแบบเยอะๆไปเลย
มันให้
กูจะซื้อที่เดียวอ่ะมันมีให้เลือกแบบซื้อที่เดียวไหมแล้วเอาเดี๋ยวหมุนไปแล้วเอา
เอ้า <laughs> พี่บอยจะติดไปแล้ว
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวสิไปแล้ว
ได้ไหมเนี่ยได้ไหมได้เลยที่จบคลิปเลยเนี่ยได้เลยที่จบคลิปเลยเนี่ย
วันนี้ โอ้โห
ได้รูน3ด้วย
ได้รุ่น 3ได้รุ่นใส่แล้วนี่
เดี๋ยวเราไปร้านค้า
ส่งตรงนี้ได้เลยพี่ซื้อได้เลย
เห็นว่าบวกไปบวกไปบวกไป
อะไรกดเลยพี่ เฮ้ยตอนนี้เราเสียเราเหลืออยู่ไอเดียวนะ
บวกไปบวกไป
เราเหลืออยู่ 2,800 แล้วนะตอนแรกจาก
เราเหลืออยู่
3,000 นะ
2,800 ครับผม
หาไหนวะ
คือกูขี้เกียจต้องมานั่งเงี้ยถ้ากลับวันนี้เรามาเปิด
หายไป150ไง
ROV มัน 3,000 บาท
ว่าเปลิงโดยเฉพาะ
เราจะเปิดทีละอันหรือว่าทีเดียวหมดเลย
ผมว่า
ทีละ5 ครั้งอะ
ทีละ5ดีกว่า
โหนี่แบบกูเสียดายเงินมากที่กดไป
โอ้ยพี่พอแล้วพี่
เสียดายเป็นกูวะ
5 พอ8 5 พอ8
เสียดายมากเลย
5 พอเกิน 8 5 พอ8
เราต้องเปย์หมดตัว
95 85ก็ได้พี่
5
เราต้องเปย์หมดตัว
85
8 5 พอ
กดเลยเหรอ กดเลยกดเลย
บอกคนดูว่าก่อนเราจะเริ่มซื้อไอ้95ลูกนี้เราซื้อไป100ลูกแหละอย่าลืมครับคลิปนี้ขอ
โอเค สัก
สักกี่ไลค์เลย
500แล้วกันนะเราเป็นคนมักง่าย
มึงเสียเงิน 3,000 บาทแล้วเราเสีย 4,000 ขอสัก1,000 ไลค์เหมือนเดิมแล้วกัน
โอเค
อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ
ตอนที่ กระทืบเลยกระทืบอย่างนี้เลย
ทั้งหมด ขอ1,000 ไลค์เราจะมีคลิปเปิดให้อีก
แน่นอนถ้าครบนะครับ
แต่เราจะเปิด 3,000 ขึ้นตลอด
ใช่
เรานี่คนเปลืองตังค์
ถือว่าคนเปย์ครับคนเปลืองตังค์เก็บ
เพิ่มไหม พร้อมเพิ่มไหมพร้อมไหม
พร้อมครับผม
พร้อม พร้อมครับผม
เงิน
กดไปเลย
3,000 ที่ผมซื้อไปเจ้าตัวนี้
ก็เลย ไปเลยครับผมตอนนี้เรียบร้อยครับผมเหลืออยู่18เท่านั้น
เรียบร้อยครับผม
เหลืออยู่18 บาทครับผม
โคตรยากจน
ถือว่าหมดตัวเลย
พร้อมไหม
95 ครับผมที่มีอยู่ก็
พี่เปิดก่อนเลย10 ลูก
กดพี่กดไปเลยเพราะพี่เมื่อกี้พี่หมุนไปแล้วต่อ
โอเคพี่ สุ่ม5
พี่ใช่
ไปตามครับผมต้องได้แล้วแหละจังหวะนี้
บึ้ม
โอ้
โอ
เงินล้วนเลย
้ย
ย
พลาด
อย่างน้อยก็ได้เงินซื้อ
เปิด
เดี๋
รูน
ยวเราก็ได้เงินซื้อรุ่นตาม
อย่างนั้น
กดไปแล้วครับผม
เฟิร์สแล้ว10 ลูก10 ลูก
ดวงมันต้องมาดวงอะแต่ทำไมเงินมันเพิ่มแล้ววะ
แปลว่าดวงไม่มาเนี่ยดวงไม่มาเห็นปะ
เงินเพิ่มก่อนแล้วเรียบร้อยเงินไม่มา กากเกินไปเฮ้ย
กดไปเลย
what the fuck
เงินแม่งมาอีกแล้ว
what the fuck
เงินมากูรู้แล้วกูไม่ได้
แม่งได้เงิน
กูไม่ได้แน่
มันต้องแบบเขาว่าถ้าได้เขาว่าถ้ามันได้จริงอ่ะมันจะมีแสงสีทองแบบวาร์ปอันใหญ่มาก
โอ้โห ผมเปลิงตัวเดียวนะครับผมไม่ได้ตัวอื่นเลยนะครับผม
ๆคุณผู้ชมครับ
แล้วบอกเลยกูต้องได้ลิงเอาแล้วลิงมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ลิงมันอยู่นี่
ลิงอยู่นี่ลิงอยู่นี่
เอาเหรอ
ลูกแก้วลูกแก้ว
ลูกแก้วลูกแก้ว
มึงต้องมานะต้องมา
กำลังจะเปิด
มึงเปิด
ผมกำลังจะเปิดนะครับผม
ถ้าแสงสีทองเยอะแปลว่ามึงได้ซีซั่นทองเยอะ
Yes เอายัง
ทองน้อย
ไม่ได้
จบเลยทองน้อยเรามึงต้องเปิดอีก
คูณ 3อ่ะ
อี
ทีนึง
เอาอีกที่เหรอได้10
กรอบนึง
รอบนี้จะเจ๊งไหมหรือว่าจะได้แต่ว่า
ท่องคาถาท่องคาถา
โอมาลายาปัด
อาปาติเทเทนะอาปาติยา
ไม่ได้นี่หว่า
เฮ้ยกูว่ามันต้องมีกูว่าแบบพี่ว่าต้องแบบมันต้องแบบมีข้อแลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยใคร
แบบมันต้องมี มันต้องมี
เปิดได้ทำอะไรในคลิปหน้าไม่ใช่แบบเปิดได้เพชรอย่างเงี้ยอีก2คนทำอะไร
ทำอะไรดีเอางี้ดีกว่า
ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
คอมเมนต์มาเลยดีกว่าผมว่าให้คุณผู้ชมคอมเมนต์ดีกว่า
แล้วคลิป 3เราก็มาทำ
ใช่แล้วคลิปตัดเราก็มาทำกันเฮ้ยมั่นใจดิ
มั่นใจหรือเปล่า
แล้วคลิป3เราก็มาทำ
เราอะคนจริง
อะไรก็ได้อะตอนไหนก็ได้อะขออย่างเดียวแผลหายก่อน
มึงไปกิ้งมาว่ะ
นี่แหละโอเคคลิปหน้าถ้าในนี้ใครเปิดได้เพชรคลิปหน้าให้คนดูพิมพ์เม้นบอกว่านั่นแหละ
ก็ อยากให้เราทำอะไร
คลิปหน้าจะให้อีก2คนทำอะไร
ให้คน 2คนทำอะไร
ก็สามารถเมนได้ด้านล่างเลยครับ
มาพร้อมพี่ 10ลูก
มาแล้วผมพี่โบ๊ทไปแล้วครับผม
พี่ดูนี่เว้ย
ตอนนี้นี่ครับผมท่าน
ตอนนี้นะครับ
ดูนี่
ผู้ชมครับ
ดูนี่แสงมาแสงมา
ตอนนี้นะครับ ปลาเปลือปลาล้น
แสงทองมา
ไม่ได้
โอ้โห
มึงนี่แบบ มึงต้องบอกว่าได้ดิ
มันออกได้ดิอยู่เดียวกันเนี่ย
ไม่ ดูจากเสียงไอ้สีทองแล้วอ่ะมันไม่ได้ไง
วันนี้หมุนไปอีกรอบครับผมโอ้โหแม่งเพชรเอ้ยอย่างน้อยก็ซื้อคูณ EXP เราปรับเวล
โอ้โห แม่งได้เพชรจริงด้วยเพชรเต็ม
ถ้าพี่ได้เทสอีกอันนี้คือแบบพี่แบบ
พีคเลยแม่งได้เพชร5เลย
ถูกไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเหมือนในเครื่อง
เหมือนถูกลอตเตอรี่อะ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
เงินนี่ไหลไหลเพชรไหลมาเลย
เหลือ60ลูกไทยครับ
ตอนนี้ครับผม
10 โลครับผมกดไปแล้ว
ออกซิเจนครับผมอากาศกำลังเปิดครับอากาศออกซิเจน
เงินหายไปทีละ150 บาทครับ
ใช่โอ้โหได้แต่ชิ้นส่วนสกรีน
โอ้ย
เงินหายไปทีละ150 บาทครับ
กด
มันต้องจำจี้
มันต้องได้
กูไม่ได้
นี่คลิปนี้เราจะไม่ได้ไหมเนี่ย
เจ๊งพี่ว่าคลิปนี้ยังก็เจ๊งยังไงก็ไม่ได้เราที่แล้วเปิดตั้ง 5,000 ไอ้ 4,000 มีแล้วเปิด 4,000
ข้าน้อยขอคารวะถ้าได้
ได้ดิวะ
บึ้ม แม่งเอ้ยกดรัวไปเลย
ลิงไฟนะเว้ยลิงไฟนะเว้ยเอก
ถ้าได้นะเว้ยลิงไฟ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 กูอยากได้
เฮ้ยมันมีกระตุกมันมีกระตุก
เฮ้ยกระตุกมีกระตุกมีกระตุก
อ๋อแม่งเอ้ยคอมแหลกวะวะ
นึกว่า
กระตุกนี่คอมแหลกวะวะ
พี่ว่ารอบเนี้ย
เห็นมันมีกระตุกก็คิดว่าแบบ
เหลือ 40ลูกท้ายเราเปิดทีละลูกไหมมันจะช้าไปใช่ไหม
เอาสัก20ลูกแล้วกัน
เปิดที20ลูก
ไม่
ไม่พอเหลือ20ลูกเปิดทีละลูก
พอเหลือ 20ลูกเปิดทีละลูก
อ่ะรอบนี้เปิดคนละ5ก่อน
คนละห้า
โอเคเปิดคนละ5ก่อนกดเลยยังไงจังหวะนี้
ต้องได้แล้ว โอ้
โอ้
ให้กดเลยกดสุ่มอย่างนี้เลยกดสุ่มเลย
สูงแม่งเลย
เอาเลยมันต้องเป็นเคสเป็นเคส
จังหวะนี้นะครับผมมีเงิน 8,000 แล้วนะ
8,200 โคตรรวยโอ้
โอ้เปิดเลย
โอ้จบจบ จบ จบเครียดเครียด
เจ๊ง
กูว่าเจ๊งจริงๆอ่ะ
เจ๊งแน่ๆ
ปึ้ม
Get low when the whistle.
ลิงกบลิงกบ We are the champions.
ไอ้เหี้ย กูรู้ว่ากูโดนลงโทษแต่กูก็ดีใจ
แล้วมึงกดทำเหี้ย
แล้วกู
เอา
อะไร
กดทำไม
กดผิด
เฮ้ย อย่างนี้เราก็เปิดทีละห้าแล้วดิ
เฮ้ยคนหนึ่งพี่มันเหลือ
คุณผู้ชมครับบอกเลย
เหลือสาม
3 คนละหนึ่งคนละหนึ่ง
ครับว่า
เราคนละหนึ่งเลย
ผมเล่นลิงมาเนี่ยผมต้องได้ผมบอกแล้ว
เฮ้ยนี่เราเปิดแค่ไม่ถึง
ไม่ถึงร้อย
100 ลูกเลยนะ
ด้วยคุ้มอ่ะ
75 ลูก
บอกเลยครับผมสดชื่น
ชื่อไอ้เหี้ยโดนลงโทษเหรอ
พี่ถ้าเกิดได้อีกอันหนึ่งเกิดอะไรขึ้น
เอาได้กันก็เปย์เลยครับ
เอ้ยก็โดนก็โดนคนเดียวไง
ก็ โดนคนเดียวดิ
เฮ้ยตอนนี้เปิด ไม่เปิดทีละห้าเอง
ไม่ครบแล้วเหลือ20 แล้ว
อ๋อที่อันใช่
พี่โบ๊ทได้เว้ย
กูดีใจกูเสียใจดีไหมพี่มั่นใจว่าพี่จะไม่โดนใช่ไหม
โอ้ยส่วนนี้เอกได้ไปแล้วอ่ะ
เอกไปเล่นลิงใช่ไหม
เล่นลิงแล้ว
ได้เล่นลิงแล้ว
ลิงแล้ว
แล้วรูนพี่ครบไปนะ
เฮ้ยเนี่ยแหละตียับ
เฮ้ยถ้าพันที่สองตัวนี้พี่จะซื้อหรือวะ
เฮ้ยมึงไม่ต้องเปิดแล้วมึงได้ละ
เอาอะไรเอาโอ้
เหลือมึงกับพี่พี่อยากซื้อ แบทเทิลไฟมาก
ต้องมา
สุดเลยไหมเนี่ย
โอ้โห
มันชูกำหนดไว้แล้
เอาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ว
สามลูกสามลูก
เธอกับฉัน
เฮ้ยพี่
ให้วิ่งมาอย่างนี้โอ้โห
ได้เยอะอ๋อได้3 ลูก
มา
3,000 เพชร
คนละลูกคนละลูก
โคตรเยอะซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย
จริงๆนะเราขาดทุนมากรอบนี้เราเปิดคือเรามีตัวครบแล้วถ้าเราไม่มีตัวไม่ครบนะเราเปิดเลยได้กำไรมากเว้ย
ใช่ครับได้เยอะมากด้วย
เพราะเราจะได้ตัว
ใช่เพราะเราจะได้ตัวใช่
กับสกรีน
จังหวะนี้นะฮะ
เดี๋ยวว่าสามารถเอามาลงทุนกันได้ก็คุ้มอยู่ถ้ามีงบหนา
ได้หน่อย อันเดียว
เอาว่าใครโดนทำโทษ <laughs> โดนคู่
มันหมดแล้ว
เอ้ยโดนคู่ก็สบายใจแล้ว
โดนคู่ <laughs> โดนคู่
อย่าโดนเดียวเลย
เฮ้ยเซอร์ฮีโร่อ่ะ
โอเคก็เดี๋ยวเรามาแลกกันเลยดีกว่าครับ
แรกเลย
เราได้ลิงแล้วหมดไป 3,000 3,800 ป่ะ
ใช่
3,000 เป๊ะ
3,880 กว่า
3,800 กว่า
เฮ้ยไม่380 กว่าพี่
ใช่เหรอ
เดี๋ยว
ใช่
100 ลูกใช่
จะทะเลาะกันทำไมครับมัน100 ลูกมัน 3,000 เป๊ะ
3,000 เป๊ะ
นั่นแหละก็ได้อ่ะ
มาเรามาซื้อลิงกัน มึงดีใจมาก
กดเข้าไปที่ร้านค้าลอตเตอรี่
อะไร ใครที่สนใจอยากจะเปย์เพจให้พวกเรานะครับ add ผมมาได้ครับ <laughs> ผมมาได้
ถ้าพี่โบ๊ทนอนก็แอปผมมาได้นะครับมาเร็วว่ะ
Butterfly อยู่ไหน
เฟิร์ส
บัตเตอร์ไฟไม่มี
ออกอย่างเงี้ยเหรอ
บัตเตอร์ไฟมันเอาออกไปแล้ว
เฟิร์ส
เฮ้ยเราต้อง cap ให้คนดู
ลิงไอ้เฟิร์ส
ผมขอ cap ก่อนนะครับผมจะเอาไปอวดคนในเฟซ
มันมาแล้วไอ้เฟิร์ส
แล้วมึงจะกอบกูทำไมอะไร
กูจะพามึงขึ้นแรงไอ้เฟิร์ส
พร้อมครับใช้
หนาว
cap ไว้ cap ไปเรื่อย
อวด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 
อ้วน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 
อวดเพื่อนอวดเพื่อนอวดเพื่อน อวดเพื่อนอวดเพื่อนแล้วก็เราก็
เพื่อนเพื่อน
แชร์ลง Facebook แล้วก็พิมพ์ว่า
สดชื่น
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 อะไรวะกูโดนทำโทษ
กูโดนทำโทษ
กูได้แล้ว
แต่โดนดำโด
เว้ยพ่อแม่พี่น้อง
ไม่รู้เรื่อง
เราได้ลิงแล้ว
โพสต์แล้วนะฮะจังหวะนี้
แชร์เรียบร้อยนะครับ
แชร์ไกลหน้าด้วย
ติดตั้งแอปบนแพลตฟอร์มที่เหมาะสมนะครับ
โอ้ไม่ติดตั้งครับ
เช็คกัน
เฮ้ย
ได้แล้วเว้ย
เฮ้ย
2 2 2 2 1ทำท่าอะไร
หน้าหอแล้วทำท่าอะไร
ได้ดิ
เฮ้ยไม่แล้วถ้าเป็นลิงทำลิงต้องเป็นทำลิงทำลิง
เราทำอย่างเขาไม่ได้นะเราเจ็บขาเจ็บปากนะฮะ
เฮ้ย เราพิเศษด้วย
เฮ้ยนาคอร์ด
เอ้า
โดมินิก
ไม่พอ
ไม่พอ
เอาเลย
ไม่พอพี่เปย์หมดไปแล้ว
มีเงินถ้ามีเงินนะเนี่ย
ซื้อเลย
ซื้อ
ซื้อเลยถ้ามีเงินซื้อเลยแต่ไม่มีตังค์ครับจนแล้วหมด
แต่ไม่มีเงินนะพอละ พอเยอะเยอะเลยครับเสียไปเยอะ
3,000 บาท
ดูครับทุกคนแอดมาแล้วทุกคนส่งมาให้ผม
รู้สึกว่าผมไหมเอมันผิดมันโดนยาตัวไหนมาวะ
มันดีใจที่มันจะได้เล่นลิงไงก็ตอนนี้เป็นซีซั่นที่ re-rank นะครับผมก็ re-rank มาผมอยู่แพทินัมรอบที่แล้วผมอยู่ที่คอนนะครับดูจากไหนดูนี้ได้นี่เห็นไหมเฮ้ยแล้วผมอยู่ Conqueror สูงสุดยศสูงสุดใครที่ชอบด่าว่ากูกาก
คอลเลอร์
มึงด่าว่ากูกากนะมึงไปกินคูก้าแล้วมึงด่า
นั่นแหละ กูก็กากจริงๆแหละ
เอา
เดี๋ยวเกี่ยวอะไรกัน
มันคล้องเฉยเลยเอามาเล่น
คนที่ชอบด่าผมกากนะครับจำไว้นะครับ
ครับ จำไว้
ผมเนี่ย
กาก
กาก
จะบอกทำไม
ไปไม่กากไม่กาก
เราไม่กากเราก็เล่น
คนกากผมบอกว่าผมไม่ได้บอกผมเก่งแล้วกันผมเป็นคนที่พอดีครับ
ใช่ครับ
เล่นพอได้แต่อยู่คอนคือสูงยศสูงสุดของ ROV ประมาณนั้นนะครับผมก็
ถ้าสูงกว่านั้นก็ไอ้นั่นอ่ะไอ้ยศอะไรที่พวกไอ้นั่นกินงานได้
อ๋อมันมีอีกนะ
หนึ่งท็อป50อ่ะท็อป50อ่ะ
อ๋ออุ้ยมันไม่ไหวพี่คอน13
มันมีอีกโหอันนั้น
14ก็พอแล้ว
กูขึ้นกูก็พอใจแล้วอะ
ผมอยู่คอน14ครับผมอยากโชว์อยากโชว์เฉยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเราขึ้นไปพร้อมกันใช่ไหม
ไม่เนี่ยพี่รอพาชิน่ามาเลยว่าพี่รอพวกมึงอยู่แล้วรอเล่นพร้อมกันไงครับ
เราขึ้นพร้อมกันเดี๋ยว อ๋อ โอเคพี่ผมเข้าใจแล้ว
ครั้งที่แล้วเนี่ยผมเป็นคนที่นำน้องๆแล้วผมก็เล่นกับใครเขาไม่ได้เลยต้องเล่นโหมดธรรมดากับพวกมันครับผมรอบนี้เราจะรอพวกมันแล้วเราจะได้ดูกันครับผมว่าเราจะมีคลิป ROV แบบลงแรงแบบหัวร้อนจริงจังเลยพวกเรา5คน 1 2 3 4 5 5พอดี
แน่นอน หัวลุกเป็นไฟ 5พอดีครบ
ทีมเรามี5คนอยู่แล้ว
เดี๋ยวไหนวะ
เฮ้ยไอ้มึงลุกมาเลยลุกมาเลย
เฮ้ยลงมาหน่อยดิโอ
ไม่ ได้ใส่ไอ้นะใส่คนนึงกันเหรอ
เฮ้ยพี่ตีชวนว่ะพี่ตีชวน ROV ว่ะ
อยากจะเจอลิงใช่ปะล่ะอยากเจอลิงใช่ปะล่ะพี่ตี
เฮ้ยอยากเจอลิงใช่ป่ะ อยากเจอลิงใช่ป่ะล่ะ
อยากเจอลิงใช่ปะ
อยากเจอลิงใช่ป่ะ
เดี๋ยว
เขาอยากเห็นลิง
ใช่เขาอยากเห็นจัดปะล่ะ
ปิดคลิปก่อนปิด
จัดไหมเราไม่เอา
โอ้จะดับ
คลิปก่อน
ดิโหถ้า 1-1ก็เจอได้จริงพี่ตี
ช่างมัน เดี๋ยว ผมขอจบคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปแรง
โอ้โห
ROV เมื่อกี้จะบอกว่ารอพวกมึงอยู่เลยไอ้เข้ามาไอ้เข้ามานี่ก็เราขาดใครคนหนึ่งนะขาด
ขาด
ไอ้มึงเข้ามาดิมึงไปไหน ขาด
ล็อกเลย
ขาด
ล็อกเลย
ขาด
ล็อกตัวแล้วล็อกตัวแล้ว
เดี๋ยว ล็อกแล้ว
ผมพาผู้ร้ายมาแล้วครับ
ขาด ขาดนัดคนหนึ่งคนท้ายไอ้นั่นลางาน
ใช่ขาด ลาขายเลย
ครับผมละ
ลางานเดือนนึง
ไม่จริงๆมาลางานเท่าไหร่นะวัน
10 วัน
10 วันตอนนี้เหรอครับ
ตอนนี้ผมบอกว่ามึงมาเดือนหน้าเลยมึงไม่ต้องมา
ไม่ต้องทำแล้ว
โอเค
จากลางานก็เป็นโดนพักงาน
เฮ้ยเราไม่โหดไงแต่เราอยากให้เพื่อนพักผ่อน
เราไม่หมด ให้เพื่อนพักผ่อนอยู่กับพ่อกับแม่
อ๋
อยู่
อยู่กับ
อ
ให้มัน
ครอบครัว
อยู่กับตัวตนไงสิ้นเดือนก็ไม่มีเงินแค่นั้นเอง
แล้วก็มานี้ต่อ
โอเคพวกเราทีม
ครับผม
HFTV หรือว่า Steep Family ต้องจากผู้ชมนี้ผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับกระทืบไลค์ครบ 1,000 ไลค์นะครับผมแล้วครั้งหน้าเราจะมาเปิดสักเท่าไหร่วะ 5,000 ไหม
นี่เลยนี่เลย นี่เลย ทืบยี่เลย
เดี๋ยว
ทืบยี่เลยทืบยี่เลย
ครั้งหน้าเราเปิดสัก 5,000 ไหม 5,000
5,000 เลยเหรอ จะได้นี่อันนี้ลุ้นหน่อยใช่ป่ะ
เดี๋ยวขาเราก็เจ็บนะ
เอาสองอันเลยไม่แบบสองอัน
เพราะว่า สองอันเลยเหรอลูกแก้วอ่ะ
ลูกแก้วสองอันเลย
เท่าไหร่กี่เท่าไหร่พี่กี่คูปองพี่กี่คูปอง
5,000 ไง 5,000
เอาได้ 5,000 5,000 ไลค์แล้วกัน
เอาไว้ ครั้งหน้าครับ3มีเท่าไหร่เปิดเท่านั้นกันดูงบในกระเป๋ากันครับ
ครับผม ใช่ครับผม
โอเคเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีผมสวัสดีครับผมขอบคุณคนดูทุกๆคนขอบคุณคนดูทุกๆคนสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ
ครับ
บาย
<laughs>